ส่องความคิดเห็นชาวเน็ตคิดยังไงเมื่อแอฟ ทักษอรพลิกเล่นบทร้ายครั้งแรก ถือว่าสร้างความฮือฮาให้แฟนๆละครไทยได้ไม่น้อยเลยทีเดียวกับการตัดสินใจเล่นบทร้ายครั้งแรกของนางเอกสุด ลุคเรียบร้อยสาวแอฟ ทักษอร ในแค้นละครดราม่าสุดเข้มข้นเรื่องใหม่ของผู้จัดแอน ทองประสม ประชันบทบาทกับนักแสดงมากฝีมือมากมายทั้งแต้ว ณฐพร นาย ณภัทร และดีเจพุฒ พุฒิชัย ซึ่งล่าสุดในเว็บดังได้มีการพูดคุยถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ของแอฟ บอกว่านับถือที่กล้ารับบทนางร้ายที่ไม่ใช่นางเอกร้าย และหวังว่าจะได้เข้าชิงรางวัลการแสดง หนึ่ง นับถือแอฟมาก คือตั้งแต่อยู่ช่องสามมา แอฟเคยบอกอยากเล่นร้ายมาก แต่ยังไม่ได้เล่นสักที สอง บทก็คงเด่นประมาณแม่ย้อย กงกรรม บทแต้วก็เปรียบกับบทเรณู คงต้องดูหน้างานกันอีกทีว่าฝีมือการแสดงเป็นยังไง สาม เปลี่ยนบ้างก็ดี อยากเห็นอะไรใหม่ๆ กี่เรื่องกี่เรื่องก็เล่นเป็นแอฟ สี่ อยากให้แอฟเล่นร้าย เรื่องนี้สมใจแล้ว ร้ายแบบผู้ดี ชิงไหวชิงพริบ ชอบ จะรอดู ห้า บทที่ส่งไปให้คือบทนางเอก บทนำทั้งหมดค่ะ มีที่เลือกปฏิเสธไปพอสมควร ถ้าเป็นแนวที่เขาไม่อยากเล่น บท ถ้าแนวผัวผัวเมียเมียแอฟไม่รับเลย เรื่องหน้าก็คงจ่ออยู่แล้วที่ช่องวันบทนางเอก หก เอาจริงนะ อย่างแอฟคือเลือกบทได้ เขาก็คงเลือกว่าอยากเล่นแล้วแหละ แล้วอีกอย่างขนาดชื่อเรื่องยังเปลี่ยนแสดงว่าพี่แอนก็ต้องมีการปรับบทให้มีอะไรมากขึ้นอยู่แล้วแหละ